49จะฟินเหรอเฮ้ยเองก็ดูถูกมันเกิน มึงดูหน้ามันยิ้มใส่แว่นนะมันเหมือนคนโรคจิตนะเว้ยเห็นปะ เวลาแบบว่าเวลาคุยเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยผู้ชายมันจะมีคุยเรื่องผู้หญิงอยู่แล้วใช่ปะ เอ็มจะแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอทำหน้าอย่างเงี้ยเฮ้ยจริงเหรอ เชี่ยกูโคตรกลัวแม่งเลยบางทีอะ แม่งฆ่าหันศพกูตอนไหนไม่รู้แย่งตำแหน่งไอเดียจากไอ้แว่นโรคจิตเหรอเฮ้ยไอ้แว่นโรคจิตมันสั่งดีอยู่ บางทีมันสั่งนะบอก เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวมึงเข้าเงี้ยยึดตูดแม่งเลยแบบดูแบบคำพูดแม่งโคตรโรคจิตอะเวลาแม่งแบบพูดออกมาจากปากไอเจียวอะแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาอย่างงี้ตุ๋ยใช่ปะไอ้แว่นสั่งเนี่ยเดี๋ยวมึงเข้ามาเงี้ยมึงเย็ดตูดแม่งเลย เออเสร็จแล้วมึงฆ่าแม่งเลยโอ้โหแบบคำพูดแม่งแบบเหี้ย คนฟังอยู่แม่งโคตรหดหู่อะเวลาเหี้ยแว่นสั่งอะ จริง มึงเคยกินเปล่ากะเพราอะ ขอบคุณสำหรับบิด
เอ้ยก็ไม่ report อะก็ไม่อยู่ใน bomb อะ ปากอมขี้อยู่หรอ
ที่หลังก็อย่าเล่นให้คนที่เขาเล่นเป็นเล่น
ปากอมขี้อยู่หรอ report ดิที่สารน่ะเอาอมของใครเอา
ไม่รู้ว่ามีไออมปะล่ะ
ไอ้ยี่ทุเรศไปป่าวะ
Let us hunt.
เฮ้ยระวังโดนเต็ม
이 체크가 돼야 되는 거죠.
네.
근데 스킬을 못 쓰고 이것도 안 쏘는 이유가
예.
지금 걸릴까봐. 이마저도 연기를 하고 있어. 와, 진짜 지독하게 연기하네요. 와.
그리고 PTC가 나가주죠.
갇혔어요 이거.
아, 이거는 어쩔 수 없어요.
진짜 대박이네요.
정말 잔인해요.
와.
정보 없으면 거의 안 나갑니다. 정보가 있다면 무조건적으로 나가서 kill을 만들어냅니다.
뭔가 기존의 그전 경기의 풀센스는요.
야, 이거 뭐.
힘을 진짜 와.
아니, PTC
아니라잖아요. 봐봐, 페리 선수도 이건 아닌 것 같다. 와.
ใกล้มาก ใกล้มากแล้ว PTC ได้1 PTC ได้2ครับผมสวยครับผมเก็บสักเจนและยอนนี่ไปฮะ
ห้องน้ำเพื่อน ห้องน้ำปาดเลย ปาดจังหวะนี้ปาดต้องปาดแล้วอยู่ขวาเพื่อนขวามองหน่อย <laughs> โซโล่โดนไปก่อนคนแรกแล้ว5-4 แบบนี้ได้เปรียบมากๆครับพี่พีทีครับ
ครับผมโอ้แล้ว rotate กันมาครับผมทะลุผ่าน B main มาไหลขึ้น short ครับเหมือนสลับฝั่งกันเลยนะ เข้า short มาแล้วครับผม EDC แฟดไปนี่ไงเรียบร้อยเก็บไป1เก็บไป2ครับผมเหลือแค่ลาวกับโยนี่ครับ โอ้ PTC เก็บไปอีกคนเหลือคนเดียวคือลาวครับ
PTC อาลาวฮะ
เฮ้ย
ผมบอกเลยว่าคนที่จะปิดงานนี้คือเจษโคล่าจากจอห์นโอเซนนะ
Down.